สักคิ้วต้องปล่อยเข็มประมาณกี่มิลอ่ะปกติแล้วนะคะ อาจารย์จะปล่อยเข็มประมาณหนึ่งมิลถึงหนึ่งมิลครึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่านะคะ ประมาณนี้โดยประมาณนะคะอ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าระยะไหนมันถึงจะปล่อยสีออกมาดีนะคะ ถ้าปล่อยเข็มสั้นเกินไปนะคะ อย่างเช่นครึ่งมิลหรือหนึ่งมิลแบบน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปล่อยเข็มสั้นเกินไปสีมันก็จะ พุ่งออกมากองไปที่ผิวลูกค้าเยอะจนเกินไป หรือถ้าปล่อยเข็มยาวแบบนี้หรือยาวสุดมาแบบยาวมากๆแบบนี้ อันนี้ประมาณ สามถึงสี่ มิลเลยนะคะนะถ้าปล่อยเข็มยาวแบบนี้นะคะ สีมันก็จะไม่ลงผิวอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูระยะนะคะ ปกติส่วนตัวอาจารย์จะใช้ประมาณหนึ่งมิลถึงหนึ่งมิลครึ่งโดยประมาณประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้นั้นเราก็ต้องไปลองเครื่องของเราด้วยแต่ละท่านบางท่านอาจจะต้องปล่อยยาวกว่านี้สักประมาณสองมิลหรือบางท่านอาจจะต้องปล่อยสั้นกว่านี้นะคะ ต้องไปลองที่เครื่องของตัวเองอีกทีนะคะ อ่า ประเด็นเลยคือถ้าปล่อยสั้นไปสีจะลงไปกองที่ผิวมากเกินไป ถ้าปล่อยยาวเกินไปสีก็ไม่ออกนะคะ สีก็ไม่ออกจากตัวเข็มก็คือสักไม่ติดว่างั้นเถอะ เพราะนั้นเราต้องลองไปเช็คดู อีกทีนึงกับตัวเครื่องของเราอีกทีนึงด้วยนะคะ